ท่านผู้กำกับลูกเสือ และคณะลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน ในวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นวันที่มีความสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ทรงก่อเกิดกิจการลูกเสือไทย ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระราชประวัติในพระองค์ มาเล่าให้แก่คณะลูกเสือเนตรนารีได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนีนาถ เมื่อทรงพระเยาว์ได้ศึกษาวิชาหนังสือไทยกับพระยาศรีสุนทรโวหาร และเมื่อพระชนมายุได้ 13 พรรษา ได้เสด็จไปศึกษาณประเทศอังกฤษ ในสาขาวิชาประวัติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ กฎหมาย และวรรณคดี ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด และวิชาการทหารที่โรงเรียนเซนต์เฮิร์สต์เป็นเวลา 9 ปี พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในหลายด้าน อันเกิดคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองอย่างใหญ่หลวง เช่น การปกครอง การทหาร การศึกษา การสาธารณสุข การคมนาคม การศาสนาโดยเฉพาะทางวรรณคดี ประชาชนจึงถวายพระราชมัญญาแด่พระองค์ว่าพระมหาธีรราชเจ้า ในรัชสมัยของพระองค์นั้น สถานการณ์ของโลก ได้เกิดความวุ่นวายในการสงคราม อิทธิพลตะวันตกเริ่มไหลเข้าสู่เมืองไทย พร้อมกับการแพร่ระบาดของระบอบมหาชนรัฐ และภัยลูกเงียบ พระองค์ทรงเล็งเห็นการไกล จึงทรงมีพระราชดำริว่า การลูกเสือสืบเนื่องมาแต่งานปลุกระดมชาติทางตรงนั้น หากนำมาปรับปรุงใช้ให้เหมาะสมกับเด็กไทย จะเป็นคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง การลูกเสือเป็นการเสียสละ ด้วยความเต็มใจ ทรงเล็งเห็นว่า ประเทศจะดำรงคงอิสรภาพได้ ก็ด้วยประชาชนรักประเทศ และเมื่ออยู่ในวัยเยาว์ ต้องฝึกฝนและปลุกใจให้คิดถูก จึงโปรดเกล้าให้ตั้ง กองลูกเสือขึ้นในโรงเรียนและสถานที่อันสมควร พร้อมกับกำหนดให้มีข้อบังคับลักษณะการปกครองลูกเสือไว้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 โดยปรารถนาให้เด็กไทยได้ศึกษาและ จดจำข้อสำคัญ 3 ประการคือ 1. ความจงรักภักดีต่อผู้ทรงดำรงรัฐสีมาอาณาจักรโดยต้องตามนิติธรรมและประเพณี 2. ความรักชาติบ้านเมือง และนับถือพระศาสนา 3. ความสามัคคีในคณะ และไม่ทำลายซึ่งกันและกัน ซึ่งทั้ง3ประการนี้เป็นรากฐานแห่งความมั่นคง ที่จะนำให้ชาติดำรงอยู่เป็นไทยได้สมนาม สมาชิกลูกเสือเนตรนารีเป็นสมาชิกแห่งองค์การ ที่มีวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมบ่มนิสัย ให้สมาชิกเป็นพลเมืองดี ตามจารีตประเพณีมีอุดมคติ และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น นอกจากคำปฏิญาณนี้ที่ทุกคนได้กล่าวเป็นพันธสัญญาจากใจนั้น ขอให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนจงระลึกไว้เสมอ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจในการปฏิบัติงานดังนั้นขอให้ทุกท่านจงระลึกยึดถือ และจงปฏิบัติตามคติพจน์ และคำปฏิญาณที่ให้ไว้ด้วยความจงรักภักดีตลอดไป
ของเสือผสม ต้อง ปัญญาวุธ เรียกอาวุธ เคลียร์อาวุธ
ให้พรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทานะสีลีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
อาวุธ เรียบอาวุธ เอาละครับไม่ไปไหนรู้ยางเก็บไว้ก่อนครับ